ของบิวไม่มีเลยเหรอ ก็เหมือนจะแปลกๆเหมือนกันไม่กล้าจะ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
มา
ตรงตรง
ไปเลย
กันชุดบ้างกันชุด
ได้ได้ได้เราเอง
กันชุดกันชุด เอ๊ เริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวว่าแต่เธอเลยเราก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ยเหนื่อยเหมือนกัน
เล่นมานานมากเลยนะ ร้อน
ร้อนนะเราว่านะเราเข้าไปพักที่หอก่อนดีกว่า
เหงื่อเต็มเลย ไป
ไป
เออใช่ไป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 
ไป โอ้ย ถึงหอสักที
ใช่เนี่ยอะไรเราโอ๊ยโอ๊ย
ไป
ไปดีกว่า
โอ้ย
โอ้ยร้อนจัง
ปวดขาไปหมดเลยเนี่ย
เหนื่อยมาก
ใช่
ปวดอังก่อนแล้วกันนะ
นั่งด้วยปีนขึ้นมาไม่ไหว อ่า
เมื่อยอ่ะไม่คิดว่าเล่นบาสแล้วจะปวดขาไม่ได้ปวดขาแต่ปวดแขนด้วยเนี่ย
ปวดแขนดิตอนชูดอ่ะเออ
ร้อนมาก ทำอะไรก็ปวดแขนไปหมดเลยเนี่ย
ใช่เหมือนกัน
โอ้โห รองเท้าทำไมถอดกันไว้อย่างนี้เด็กๆอ่ะ โอ้ยบอกให้เก็บที่ชั้นก็ไม่เก็บกัน โหเลอะเทอะหมดเลยเนี่ยโอ้ถอดไว้อย่างนี้นี่สัตว์มีพิษงูตะขาบอะไรเข้ามาอันตรายมากเลยนะเนี่ย โอ้เดี๋ยวเข้าไปบอกซะหน่อยสิ
เฮ้ยว่าแต่เราหาเล่นกันไหม
เออใช่แล้วหาอะไรอย่างอื่นเล่นดีกว่า
เฮ้ย ก็ดีนะ
ที่เราซื้อกันมาอะไรนะมันป๊อปอุบอะไรนะมันชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
ปรากฏอะกัส
ปรากฏป๊อปปรากฏเอ้ยไม่น่าใช่
ฮะ
เด็กๆเด็ก
ชัดเฮ้ย
ๆไปไหนกันมาเนี่ย
อ๋อพอดีว่าพวกหนูไปเล่นบาสมาค่ะ
ใช่ออกกำลังกายครับผมแขนเมื่อยมา
อ๋อ อ่ะครูเห็นข้างนอกอะถอดรองเท้ากันไว้อะฉันก็ไม่วางรองเท้าเกะกะเต็มเลยนะเห็นไหมเดี๋ยวอันตรายมากเลยนะเดี๋ยวสัตว์มีพิษเข้ามางูตะขาบแมงป่องอะไรอย่างเงี้ย ไปเก็บกันด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
อ่าอ่าอ่าอย่าลืมออกไปเก็บกันนะ
ค่ะ
โอเคโอเค
โอเค
อะไรเดี๋ยวคุณตายแค่วางรองเท้าไว้เป็นที่หน่อยก็เดินมาบ่นพวกเราแล้ว
เดี๋ยวเรา
นั่นใส่ออกไปอีกอ่ะเอาวางไว้เลยแล้วกันเฮ้ยที่
เออเดี๋ยว
อ่าได้ได้ได้
เราพูดเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรกันนะลืมไปละ
ป๊อป
อ๋อที่กดกดไงที่กดกดอ่ะ
ป๊อป ป๊อปอีกป่ะ
เออ เอามาเล่นกันไหม
เอาเอาสิเฮ้ย
แข่งกันดีกว่า
ได้เรามีอยู่
ได้
เฮ้ยเธอมีด้วยเหรอ
เราก็มีอยู่ใต้หมอนเรา
เฮ้ยเราก็มี
นี่ไง
เฮ้ยหมอเราล่ะ
กันเราแบ่งให้เธออันนึงเธออันนี้ไป
โอ้ขอบคุณนะ
นี่
นี่เราก็มีรูปหัวใจ
โอ๊ ย ของเราอันน้อยอ่ะ
โอ้โห โอ้ยทำไมยังใหญ่จังเลยอ่ะ
ได้สิกดสิ
เฮ้ยเราว่าลงไปเล่นข้างล่างกันไหม
เอาสิ
มามา
ได้เลยมา
อุ้ยเราว่านะเรามาแข่งเกมกด pop it กันไหม
โอ้โห
ได้สิ
มา
เราว่านะ
ยังไงเราก็ชนะ
มา
ฟิล์มเอาไงเดียวฟิล์ม
มาเลย
ฟิล์ม
เราพร้อมแล้ว
เรายังไม่พร้อมอ่ะ
พร้อมยัง
เอาเราแพ้ได้เลยเธอ
อย่าโกงกันนะ
พร้อม
อย่าโกงกันนะหนึ่งสองไป
ไป
เย้
โย โยไปโย
อุ้ยมันสนุก มากเลย
อุ้ยเราชนะแล้วเราเสร็จแล้ว
หลุดเลยอ่ะ
เอ้า
เป็นรูเลย
เธอกดแรงไปหน่อย
เล่นแรงไปอ่ะ
พวกเธอเราว่านะเล่นแบบเนี้ยกดอย่างเดียวไม่สนุกเลยว่าไหม สี่
ใช่
เราอะคิดเกมอะไรออกแล้ว
เกมอะไรอ่ะ
เราว่านะเราจะเอา pop it ไปซ่อนแล้วพวกเธอหาดีไหมล่ะ
ก็ดีนะ
ถ้าพวกเธอหาครบใช่ไหมพวกเธอก็ชนะถ้าพวกเธอหาไม่ครบนะเราก็ชนะโอเค
เออ
โอเค
ไหมล่ะงั้นเราไปซ่อน้นะมา
ได โอเค
เอามา
อ่ะ
หูซ่อนหมดเลยเหรอใช่
อ่ะตา
หาให้ครบนะหลับตานะ
อ๋อ โอเค
อ่ะ
ได้
ได้
ซ่อนตรงไหนดีนะ
โอ้ยเสร็จจากเนี้ย
วันหนึ่งวันหนึ่ง
อ่าที่ตอนเจอยัง
อุ้ย
โอ้ยเราไม่ชอบหลับตานานเนี่ย
นั่นสิ
เรากลัวผี
ซ่อนเสร็จยังอ่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วลืมตาแล้วนะ ตาเลย โอเคหาได้เลยในนี้เหรอ ในแหละในนี้แหละในเตียง
เธอ เฮ้ย
เฟม
เฮ้ย
หลับเลยเหรอ
หลับนานไปหน่อยเนี่ยโอ้ย
โอ้โอเคไปเราซ่อนเสร็จแล้วหาได้เลย
โอเคไปหาหาหา
อยู่ตรงไหนมั่งเนี่ย
ถ้าไม่ไหว
เราขอเดานะ
ถ้าไม่ไหว
ว่าอยู่ตรง บนเตียงเรา
ถ้าไม่ไหวก็ให้เราใบให้ก็ได้นะ
อยู่ใต้หมอนแล้วมะเนี่ยไม่มี อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนะ
เจอเปล่า
หาไม่เจออะอยู่ไหนเนี่ย
เราว่าตรงนี้แน่ๆ
อยู่ไหนนะ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยโอ้ใหญ่มาก
โอ้ย
อุ้ยตายทำไมเราเจอไวจังเลยอะเราเจอแล้ว
เราหามั่งสิ
อุ้ยอยู่ไหนอะ โอ้ทำไมเธอซ่อนที่ยากจังเลยเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง
โหดูสิการกับมิวเจอกันหมดแล้วตอนนี้นะเหลือฟิล์มคนเดียวที่ยังไม่เจอ
ได้แล้วไม่เจอ
โอ้ยอยู่ตรงนี้หรือเปล่าลุกดีลุก ไม่มีอ่ะอยู่ไหนเนี่ยใต้หมอนเลยเฮ้ย
ไงเอาแล้วไง
เจอหาไม่เจอแน่
ของใครอ่ะ ของน่าจะเป็นป๊อกอี้เอ้ย
เฮ้ ย
เจอร้านเล แล้วซ่อนเนียนเหมือนกันนะนี่อ่ะอ่ะ
ของเธอนี่ก็หาเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไหนเราขอแลกได้นะ ได้ นี่พวกเธอดูสิเคปไปไง อุ้ยเคปยักษ์เหรอ
ใช่
เธอ
เจ๋งอ่ะ
เราอยากกินขนมมากเลยอ่ะออกไปซื้อกินดีกว่าไหม
ได้นะ
ดีไหมดีไหม
ดีนะ
เราก็หิวเหมือนกันแล้วว่า
ใช่ไหม
อยู่เหมือนกัน
ได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะ
นั่นสิเสียงดังด้วยนะ
เฮ้ยมีเสียงฟ้าร้องด้วยอ่ะ
อย่าบอกนะว่าฝนตกอ่ะ
โอ้ ฝนตกอ่ะ
อดไปกินดิเงี้ย
ออกไปไม่ได้ดิ
นั่นสิเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเรารอให้ฝนอยู่แล้วกันเราค่อยออกไป
อืม
เออใช่ใช่
อ่ะ
เฮ้ยได้ได้งั้นเราก็แลก
ใช่
pop it รอได้แหละ
ได้ไป ฟิว เฮ้ย เมื่อหยุดตกเนี่ยอยากไปซื้อขนมแล้วว่า เฮ้ย เสียงมันเงียบไปแล้วอ่ะเราว่านะฝนจะตกแล้วล่ะ
ก็ว่างั้นแหละดูสิท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วเนี่ย
เออ เฮ้ยจริงด้วย
ไปไปไปซื้อขนมกัน
ไป
เย้
ไปพวกเรา
เป็นไงฝนหยุดจริงๆด้วยเนี่ย
เย้ ได้กินขนม
อากาศเย็นด้วยนะเนี่ย
ใช่
ดีอ่ะ
ไป
แต่เช้าก่อน
เราเดินไปก็ได้แล้วถึงแล้วนะใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ้ยเดี๋ยวแก
ไปเร็วรีบไปรีบไปกัน
อุ้ย เธอแป๊บนึง
ฮะ
เรารู้สึกว่ารองเท้าแล้วมันแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะข้างมันปกติแต่อีกข้างมันดูนิ่มๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเออถอดออกมาดูก่อนไหมอะ
ก็ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อะไรอ่ะ
งูเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยเรารีบหนีดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะรองเท้าเราก็มีอ่ะ
มีอะไรอะพี่แล้วทำไง
มันนุ่มๆเหมือนกันนะอย่าบอกว่าเป็นงูอ่ะ อุ้ยไม่ใช่นะ ไม่ใช่ของโบ้แน่เลยอ่ะลองดมดูดิ
โอ๊ยไม่เอาเราไม่โดน
ลองดมดิ อีลองดมดูแหม
ไปดีกว่า
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มันมีเลยเหรอ ก็เหมือนจะแปลกๆเหมือนกันไม่ใช่จะ
ไปดีกว่า
เฮ้ยทำไงเนี่ย
เยอะเลย
โอ้ยรองเท้าเราเหม็นเลยอ่ะ
อุ้ย
เหม็นอยู่นะ
พวกเราจะทำไงดีเนี่ย
อุ้ย
เราว่านะถ้าเราเชื่อครูต่ายตั้งแต่แรกอะเรื่องนี้ก็คงไม่เกิดหรอก
ใช่แล้วน่าจะเอารองเท้าไว้ที่บนชั้นน่ะ
ใช่
ดูสิพวกแมลงพวกงูแล้วก็มีอึอีกอ่ะโอ้ยรองเท้าเราเหม็นเลย
ด้วย น่ากลัวโอ้ตายกูตายกูตายมา
ดังอะไรกัน โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจียนเนี่ยไม่ใช่ของจริงหรอกนะ
เอา
ครูมาใส่เองแหละ
เอา
แล้วก็ตายเอามาใส่เหรอคะ
แกล้งกูมาใส่เหรอ
ก็พวกเธอไม่เก็บรองเท้าไงที่ครูเข้ามาแล้วบอกพวกเธอครูออกมาก็ยังไม่เห็นพวกเธอเก็บกันเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยแล้วกูแกล้งพวกเราทำไมอ่ะ
เนี่ยช่วงนี้มันหน้าฝนไงถ้าน้ำท่วมอ่ะแล้วเนี่ยสัตว์พวกเนี้ยมันชอบออกมา
โอ้ย โอ้ยจริงด้วย
เนี่ยแล้วมันจะเข้ามานะอันตรายมากเลย
เออถ้าเป็นของจริงก็น่ากลัวเลยนะถ้าเกิดมันอืดจริงก็คงจะเหม็นหน้าดูอ่ะ
แป๊บนึงนะคะครู
แต่อันนี้ครูไม่ได้ใส่นะ
ไอ้ติดมืออ่ะดูดิอ่ะ
เราว่านะเรา เก็บรองเท้าดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ของจริงมันจะเข้ารองเท้าเรา
อ่าไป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  ไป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 เก็บให้เรียบร้อย
ฟิล์มไปล้างมือเลย
คนอื่นไปเก็บของเราไปล้างอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไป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 
ฟิล์มมาไปล้างมือเลย
ไปล้างรองเท้าด้วยมันอื้อในนี้อ่ะโอ้ยทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยไอ้โบ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน